จ้อยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สไลด์
แปลกๆว่ะ
หยอกหยอกบอกไปสิพี่โด
เซลซัน
แซมสันไงสิทธิ์สังสัวเสือ
ไม่ใช่ อันนี้คือแฟนน้องของ
อ้าวไม่มีรถแล้วเหรอ
สู้กับศัตรู
เวรกรรมแล้วจะไปยังไง
ฟังเสียงมือถือใครดีเนี่ย เครื่องเปิดระทม
พี่ไม่เปิดพี่ไม่เปิด
เปิดระทม
นี่ ต่อให้มีปีกก็ไม่สามารถโบยบินอย่างไฟอย่างใครเขา และความรักจะขึ้นมาบังตา ฉันนอนห้องในมาร์กอยู่อะไรอ่ะ เฮ้ยเดินอย่างนี้เหมือนกับ
น้ำเมา
นะ
Traversing the nine
เฮ้ยมอทอสจริงด้วยอ่ะ ได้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 
Walking this difficult path.
มอทอดนู่เต้นเต้น
My ambition lies in future generations.
ไม่ต้องซ้อมแล้วเต้นอ่ะมาเล่นไอเกมนี่แหละ ชื่อมาร์กนี่ เอาเงียบกริบ
ช่วยดู
เฮ้ยเทลแหลมมาเทลแหลม เออ
Extends to the four seas with no
เฮ้ยอย่าพูดชื่อโตเกียวครูให้ได้ยินอีก
ปึ้งปึ้งเอา
เฮ้ยเนี่ยกบรวบกบรวบกบรวบเอาให้ตาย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 ยอด
Move together.
ใช่ใช่ฟาร์ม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 เป็นฟินิกซ์
Deepest chasm.
ใช่
Move together.
เมโลคืออะไร เฮ้ยใครอะใครอะ
Enemy has been defeated.
คือเรื่องผี
An ally has been defeated.
Those who reach the
อืม
beyond
นาคีคือตัวที่กระจอกที่สุดเลยนะเนี่ย
explain the myths of legions.
เฮ้ยนาคีนาคีอยู่นี่นาคีอยู่นี่
ป้อมเลนกลาง
ที่ลากผิดตัว
ถูกโจมตี
เป็นโอจะพีแอ
And Slayer have appeared.
อย่ามาจับหนูนะ
เอาใครดีเอาใครดีเอาใครดี
สรุปมันเอาน้อง
จบ
เอาใครดีเดียวนะ
เอาย่าไหม
Move together.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย เข้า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  จิบหายแล้วมันพุ่ง
ทุกคนต้องการที่โอ้
รอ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 เข้านะรอเข้า รอเข้ารอเข้าหนึ่งเข้าเลยเข้าเลย ทำไมต้องตายด้วยอ่ะไม่เข้าใจ
Enemy has been defeated.
นึกว่าจะโดนแทง
Defeated an enemy. You have been
ตะเติ้ล
defeated. An ally has
ยิงมันยิงมันเทวนัท
Ultimate.
ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวโดนล็อก เงียบกริบ เทลไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Yes ด้วยนะ
To achieve whatever is wished for.
ได้เปรียบนิดหน่อยมา
ได้เปรียบเลย
ได้เปรียบนิดหน่อย
ดีดีของมาวันที่ดี
อืม
Move together.
จริงต้องเด้งอย่างต้องเด้งตอนอื่น
ก็แบ่งได้ทุกอย่างเลยอ๋อ
ไอ้ยะ มาหมูแดง ระวังอย่าโดนระวังโดนดู
Move together.
ใช่ไปกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ช่วยใครช่วยใคร
ช่วย เทวนัท
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
A man's smallness cannot constrain the vastness of the heavens.
เฮ้ยเฮ้ย ฟินิกซ์ฟินิกซ์ฟินิกซ์ รอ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 กำลังเดินมา
An enemy has been defeated.
มันเดินลงไปล่างแน่ๆเลย อุ้ยเสืออย่าออกไปเสือ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
งงเลย
ป้อมเลน
อะไรอ่ะ
ของเราถูกโจมตี
อะไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอา buff ฟ้า
ไปดีน้องไม่มา
จริงไหม
Has been defeated.
จะเป็นต้องใช้เหมือนกันนะ
Flames forge my blade.
เดี๋ยวเราไปจะเลือกตัวที่ไม่มี mana ให้โซเฟีย
You have defeated an enemy.
อืม
Move together.
ให้ปล่อยก่อนเลย เฮ้ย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 เก่งมากเก่งมาก สุดยอดเลยผมนี่เป็นลูกศิษย์ที่เฮ้ยไม่ให้โชเฟียตาย
Deepest chasms.
เฮ้ยเพราะเป็นยังอะไม่เข้าใจ น้ำแข็งอะ
ไม่ต้องกลับบ้าน
ดีจังเลยอะ
เพราะว่าค่าตั๋วแพง
อืม
น้องอย่างนั้นนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โดนแน่ ไอ้กรวก
Heavens beyond
เฟนิกซ์
An enemy has been defeated.
ใช่ไหมปิโต ใช่ไหม
นี่ไอตัวอัปลักษณ์
The misty immortal
เฮ้ยจะแตกแล้วนะคืออะไรอ่ะ
ferocious beasts of the wilderness.
เพื่อนก็ขยันอยู่
Which are hard.
โอ้ยรอตั้งนานไม่มา โอ้โหนั่นมาช่วย
An ally has been defeated.
วิล่าไอเวทนี่นั่งรอตั้งนานไม่มา
Destroyed a tower.
พอจะเอา buff แดงมันโผล่มาเฉย
โอเคสบายใจ
ฝากเอาทีฝากเอาทีนั่นแหละทุบเลยปึ้งเข้าไปหนึ่งแมง เออใช่ไหมต้องสู้ต้องสู้ต่อให้มาสามเราก็ต้องสู้ ตาย
Shut down.
Whatever is sought must be achieved.
ล็อกเป้า
Whatever is wished for.
คือ นับวิรอตายเลยเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เราวิ่งกลับไม่ทัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ชิบหายแล้ว อ้าวว่าแล้วมันหายตัวไปไหน
An enemy has been defeated.
Everything is
นี่ว่าเป็นอย่าง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ว่าจะ
ใช่ ไอ้กลวกไอ้กลบ
You have defeated
ไอ้กลบตายไปซะ มันเป็นกิ้งก่านะนะ <laughs> เรียกกบตั้งนานอะ อุ้ยตายแล้วโดนล็อก มาซีมาซีมาเป็นแฟนผีมาซีมา ช้าลงหน่อยสิ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
Everything is at peace.
เฮ้ยแกมันมาแกมันมา พวกเราถอย <laughs> เดี๋ยวตาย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 เฮ้ยโดนไล่โดนไล่เทลโดนไล่นั่นด้านล่างนะ
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
ถ้าจะกรีดขนาดนั้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
โอ้ย ไม่มีใครไปช่วยเพราะอยู่บนกันหมด
Deepest chasm.
ป้อมเลนมังกรของ
ไอ้กบ คล้ายๆอีเกอร์ไหม
ถูกโจมตี
จริง ทุกคนปกป้องเทวันนาอย่างเงี้ย เออ
Beast
บินไม่ได้ บินช้ามาก ต้องออกรองเท้าสี่คู่มั้งถึงจะวิ่ง
Which are hard.
Dragon and Slayer have evolved.
Deepest chasms.
นิดหน่อยนิดหน่อย อุ้ย
Shut down.
ขอโทษด้วย
ไม่ชอบเลยวีล่านี้ที่มันล็อกแล้วมันค้างไปทั้งส่วนและหัวใจอ่ะเออ
Your team has destroyed a tower.
วีล่าก็เป็นได้แค่ชื่อตัวละครใน RoV
An enemy has been defeated.
อลิสทีมเลสอะ
Ultimate.
Dark Slayer has been defeated.
เฮ้ยเอาดิเอาดิอุ้ยระเบิดไม่โดน
Shut down.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นิดเดียวมันท่าสองพอดีเมื่อกี้ ทำไมอะเรียกด่านทำไม
Whatever is thought of must be achieved. Whatever is wished for must be accomplished.
เอาซิเอาซิเอาซิ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยระวังแตกเดี๋ยวระวังแตก รอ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  ulti นะรอ ulti
A man's
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เงียบกริบ ไปไปออกออกออกมันขึ้นไปเอามัง
Flame
ไปชิบหายแล้ว อุ้ย
You have been defeated.
วับหนีเลยวับหนีเลยสามตัววับหนีเลยอ้าอ้า
An ally has been defeated.
ทำไมไม่กิ้งอ่ะ
เทลกิ้งได้เอาธนูกิ้งเนี่ยอยู่
ติดธนูติดธนู
บินได้
อืมไงนะ
ตีลังกา
ไอ้กบมาสิสัตว์กัดกันมาดิ
พี่ลิศอ่ะ
ถือไม้เท้าเหมือนกันด้วยนะไม้เท้ายอดทองอ่ะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็น
กวนตีนมาฆ่าพี่
An enemy has been defeated.
ก็อยู่ด้วยกันอยู่อย่างนั้น
Be achieved.
แล้วไอ้กบกับไอ้เอโร่นี่มันไม่ห่างกันเลยอ่ะ
Must be accomplished.
เฮ้ยมันใจไปแล้วมันใจไปแล้ว มาแบบมังกร
มันไปเติมมันไปเติม ฟินิกซ์ลอยป้อมเก่งที่สุดเลยอ่ะ
น้องอยู่กับใครได้บ้าง
Wishes of the god of creation.
ไม่ได้
กันมากเลย
เฮ้ยชิบหายไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ถอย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  อะไรไปอยู่นั้นผัวเมียหรือเปล่านะสองคนนั้นนะ อะไรกระดันวะ
Who says the world has limits? My ambition
Onslaught.
อืมเฮ้ยอย่าเลยด่าเขาเดี๋ยวแพ้ เออเดี๋ยวอยู่มันก็ฮึดสู้ขึ้นมา
Thunder, move together.
อย่าไปทำอย่าไปทำอย่างนั้นเลย
Deepest chasm.
Bloodbath.
Deepest chasm.
ดีครับไอ้ชื่อไม่เป็น
ตกใจ เออมันงงๆมั้งว่าเฮ้ยทำไมเล่นเก่งจังอะไรเงี้ย
The highest peaks. All obstacles.
ปึ้ง
Your team has destroyed a tower.
เจอเจอ
Move together.
เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเทล ทุกคนจะปกป้อง
An enemy has been defeated.
ยอดถ้าอยู่อลิสอะคือไร้พ่าย
The highest peaks.
เออเอา
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยใครออกตัดเลือดอะเก่ง
An enemy has been defeated.
จัง อ๋ออลิสอลิสออกตัดเลือด
Enemy double kill.
ว่าแล้วทำไมมันเลือดไม่เด้งเลย
Assisting.
Double kill.
นึกว่าพี่เบนจะได้โซโล่ไป
มามีดูดเลือดป่ะวะ
ไหนวิลล่ามึงเก่งนะเอ๋ยสัตว์มึงมานี่มา
ไม่ได้เล่นนานฝั่ง
กูเล่นกับปิ๊กเดียวนี่มา
ออกสัตว์ไหลออกสัตว์คืออะไรอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
โทษโทษโทษ มาอลิสออกแล้ว ว้าย เอ้ยยิงยิงอลิสยิงยิงปกปกปก
Whatever is thought of must be achieved. Whatever is wished for
เฮ้ยเทวนาทำอะไรอ่ะ
โจมตี Dark Slayer
accomplished.
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ได้สบมยหอยอาสวไปเลย
อะไรรู้จักกับยศสตน
โอ้ยกำ เฮ้ยระวังนะระวังกบ
The misty
จริง
Defeated.
Forge my blade.
ปล่อยข้างบนปล่อยข้างบน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ข้างล่างอ่ะข้างล่างเคลียร์ยัง
Fast!
ก็จับมาคุยเข่ากันอะไร
Deepest chasm.
เอ็ไม่ว่าแล้วเชียวข้างล่าง
Living in a corner may grant
Your tower has been destroyed.
แม่งอยู่ไอ้กบกับเอโร่นี่มันอยู่กันตลอดเลย
but only
Ultimate.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตายแน่เลยอะ
ไม่ได้เล่นออฟเลนนาน
ก็เลยออฟไลน์แทน
There will be
อะ
those who reach the heavens beyond and explain the myths of reaching
ใช่
สวยสวยเทลแบบนั้นแหละ
The deepest chasm.
หมอทองและน้ำมันอ่ะ
Who says the world
นี่อะไรกบ
เฮ้ย
My
กะจะเอาเหรอ
extends to the four seas with no boundaries.
Onslaught. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อ้าว
You have been defeated.
ไอ อุ่น ไออุ่นรัก
Your team has destroyed a tower.
สามทางสามทางเที่ยวไปยิงสิไม่ไม่จบเลยจบเลยไปสามทางแล้วจบจบจบตายห้าแล้วไปสามทางไปไปสามทางไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
Bloodbath. Double kill.
ทำไมขี้บูลลี่อิงจังเลยอ่ะ
Victory.
ออกแต่เลือดสองคนขนาดนี้ปลาไหลไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> อย่าให้มันได้เกิดเลย เลือดไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเลือด สูบเลือด
เทลได้ MVP
เฮ้ยได้ไงวะเอาสมควรแล้วไงสมควรที่ได้
เกือบตู้ใหญ่
<laughs> อุ้ย ที่ตุยที่ไปสามนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะบอกก่อน
โดนไล่ต่อ
โดนไล่